กลับมาพบกับ Tarot and Good Vibes นะคะ วันนี้กับการพยากรณ์ ดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่ 78 ใบ วันนี้กับสำรับที่มีชื่อว่า SilentDesolateTarot DELUXE ค่ะ ไพ่มาพร้อมกับขอบฟอยล์สีรุ้ง สะท้อนแสงสวยงาม เมื่อพร้อมรับคำพยากรณ์แล้ว ทำใจให้สบายนะคะ วันนี้กับหัวข้อคำถามที่ว่า ทำอย่างไรการเงินของเราเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็รวยขึ้น ตั้งสมาธิหลับตาค่ะ เมื่อสมาธิคงที่แล้ว คิดถึงคำถาม ทำอย่างไรการเงินของเราจะดีขึ้น แล้วก็รวยขึ้น เลือกไพ่ทั้งหมด จาก3ใบเช่นเดิมค่ะ เลือกไพ่ ใบที่รู้สึกว่า ใช่ที่สุดสำหรับคุณค่ะ ทำอย่างไรการเงิน ของเราจะดีขึ้น และรวยขึ้น ให้ไพ่ช่วยพยากรณ์ บอกหนทางให้แก่เราด้วย ไพ่ใบที่1ใบที่2หรือใบที่3ไพ่ใบไหน ที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ The King of Pentacles ค่ะ เป็นไพ่สัญลักษณ์ของความมั่นคงทางการเงิน เป็นผู้นำและก็ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ แนะนำให้คุณบริหารจัดการทรัพย์สิน และการเงินของคุณ เน้นในเรื่องของการบริหารและก็การทำงานหนักและความรอบคอบค่ะ เน้นการลงทุนในสิ่งที่มีมูลค่าและคิดในระยะยาวนะคะ อย่าหวังฉาบฉวย พัฒนาทักษะให้เชี่ยวชาญในสายอาชีพของตัวเองเพื่อเพิ่มรายได้ค่ะ สรุปก็คือใบนี้บริหารเงินให้ดีค่ะ เน้นการบริหารเงินให้ดี สร้างความมั่นคงทางการเงินด้วยการวางแผนและการลงทุนอย่างชาญฉลาดนั่นเองค่ะ ไพ่ใบที่2 The Star ค่ะ เป็นความหวังแล้วก็แรงบันดาลใจความโชคดี หมายถึงโอกาสที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็พลังบวกที่สามารถจะนำทางไปสู่ความสำเร็จได้ ไม่ทราบว่าคุณเป็นคนที่ มองโลกค่อนข้างที่จะ ในแง่ร้ายไหมคะ หมายถึงว่าการเงินของคุณไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่เข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามา คุณจะคิดว่ามันยากไปหมด เฮ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก ไอ้นู่นไอ้นี่มันยากมันซับซ้อนไปหมด เป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ ไพ่แนะนำว่าถ้าคุณอยากจะรวยจริงๆ อยากมีการเงินที่ดีจริงๆ ให้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และที่สำคัญควรมีทัศนคติเชิงบวก มองโอกาสใหม่ๆ ค้นหาโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา อย่าเพิ่งตัดสินไปก่อนว่า เฮ้ย เราทำไม่ได้ อันนู้นยากไป อันนี้ยากไป คุณอาจจะปฏิเสธโอกาสใหม่ๆในการทำเงินที่เข้ามาโดยไม่รู้ตัวค่ะ อาจจะได้รับโชคลาภหรือโอกาสดีๆโดยไม่คาดคิดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เดอะสตาร์ แนะนำให้คุณมองหาโอกาสและก็มีทัศนคติที่ดีค่ะ เพื่อที่จะได้ ดึงดูดพลังบวก ดึงดูดสิ่งดีๆ และเปิดรับโอกาสใหม่ๆนั่นเองค่ะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ไพ่ The Magician ค่ะ เป็นไพ่ของความสามารถในการสร้างสรรค์ แล้วก็การใช้ทักษะของตัวเองที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์นะคะ การลงมือทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราค่ะ ซึ่งไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า คุณมีศักยภาพแล้วก็มีทักษะ ที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า อาจจะต้องใช้ความสามารถแล้วก็ทรัพยากรให้ถูกวิธีค่ะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือใช้ทักษะและความสามารถที่ตัวคุณเองมีเนี่ยให้เต็มที่ โฟกัส เพียงอย่างเดียวให้เต็มที่ไปเลย กล้าคิดกล้าทำ อย่ารอให้โอกาสมาค่ะ เพียงแต่ว่าเลือกลงมือทำ แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เรามั่นใจ เพราะคุณอาจจะมีความรู้ความสามารถในหลายๆอย่าง หลายๆทักษะ เรียกว่าอาจจะเป็นเป็ดก็ได้ เพราะฉะนั้นให้คุณโฟกัส และก็เน้นที่การลงมือทำค่ะ ใช้ไหวพริบแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เพื่อเพิ่มรายได้นั่นเองค่ะ เพิ่มมูลค่า และโอกาสในการทำเงินได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ